ด้านหน้าของ Toyota Hilux รุ่นใหม่ปี 2026 โดดเด่น และทรงพลังด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดึงดูดสายตา ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางอยู่ข้างกระจังทำให้รถกระบะมีลุคทันสมัย และมีพลัง กระโปรงหน้าที่ออกแบบเป็นรูปทรงสวยงาม และกันชนหน้าที่แข็งแรง เพิ่มความมั่นคง ขณะที่ชิ้นงานโครเมียมช่วยเพิ่มความหรูหราทำให้ไฮลักซ์โดดเด่นบนทุกเส้นทาง เมื่อมาดูด้านหลังไฮลักซ์ยังคงดีไซน์ที่แข็งแรง และใช้งานได้จริง ฝาท้ายกว้าง และแข็งแรงทำให้เข้าถึงกระบะบรรทุกได้ง่าย และมีพื้นที่กว้าง พอสำหรับการบรรทุกหนัก กันชนหลังเสริมความแข็งแรง และไฟท้ายมีดีไซน์เลดคมชัดทำให้รถกระบะดูทันสมัย และใช้งานได้จริง จากด้านข้างด้านหน้าไฮลักซ์โชว์เส้นสายตัวถังที่ชัดเจนไหลจากไฟหน้าจนถึงด้านหลัง เน้นความแข็งแรง และลุคสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และยางออลเทอเรน ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการลุยทางวิบาก ขณะที่กระจกมองข้างดีไซน์แอโรไดนามิก พร้อมไฟเลี้ยวในตัวช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย ด้านหลังสะท้อนดีไซน์ด้านข้างด้านหน้า ด้วยเส้นสายที่เรียบง่ายและแผงตัวถังที่แข็งแรง เส้นหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยไหลไปยังด้านหลังทำให้รถกระบะมีรูปร่างที่สมดุล ขอบหน้าต่างสีดำเพิ่มความแข็งแกร่ง เสริมกับดีไซน์ภายนอกที่ทนทานอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารแดชบอร์ดถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและเน้นผู้ขับขี่ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และหน้าจอดิจิทัลสำหรับผู้ขับ วัสดุคุณภาพสูงและไฟส่องสว่างภายในแบบนุ่มนวลสร้างบรรยากาศหรูหรา ขณะที่คอนโซลกลางวางตำแหน่งการควบคุมทั้งหมดให้อยู่ใกล้มือและใช้งานสะดวก เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้การรองรับที่ดีทั้งแผ่นหลังและลำตัว ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่ระยะไกล มาพร้อมระบบปรับได้ทั้งความสูง ระดับเอน และรองรับเอวทำให้หาตำแหน่งนั่งที่สบายได้ง่าย วัสดุหุ้มเบาะที่ทนทานไม่ว่าจะเป็นผ้าคุณภาพดีหรือหนัง ให้ความรู้สึกสบาย และมีอายุการใช้งานยาวนาน พร้อมด้วยฟองน้ำที่กระชับและรองรับดี ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า จึงสามารถเพลิดเพลินกับการขับขี่ที่นุ่มนวลและสบายในทุกสภาพถนน ด้านหลังผู้โดยสารจะได้เพลิดเพลินกับพื้นที่วางขามากมาย และเบาะนั่งที่สะดวกสบาย เบาะกว้าง รองรับผู้ใหญ่ 3 คนได้อย่างสบาย และห้องโดยสารด้านหลังมาพร้อมพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริง เพื่อความสะดวกสบาย ใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องติดตั้งชุดขับเคลื่อนที่ทรงพลัง และมีประสิทธิภาพ ชิ้นส่วนถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย และป้องกันอย่างดี สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมของโตโยต้าและความมุ่งมั่นต่อความน่าเชื่อถือ สมรรถนะ และความทนทานในทุกสภาพการใช้งาน